ไทข่า อาศัยในเขตอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม โดยข่าเป็นชาวไทยอีกกลุ่มที่ยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้างในพื้นที่จังหวัดนครพนม แต่ไม่ปรากฏให้เป็นชุมชนชัดเจน จะมีเพียงครอบครัวที่แทรกอยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่อำเภอนาแก่ ตามหมู่บ้านแถบเทือกเขาภูพาน ซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารในอดีตจังหวัดมุกดาหารเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ขึ้นต่อจังหวัดนครพนม ปัจจุบันอำเภอมุกดาหารได้เลื่อนเป็นจังหวัด และอำเภอดงหลวงก็ขึ้นไปเป็นสังกัดจังหวัดมุกดาหารด้วย ชุมชนไทข่าในจังหวัดนครพนม จึงไม่ปรากฏให้เห็นเด่นชัด จึงมีเพียงการกระจัดกระจายเป็นบางครอบครัวในชุมชนต่างๆ ไทข่ามีถิ่นฐานเดิมตั้งอยู่แขวงสุวรรณเขต แขวงสาละวัน และอัดปลือของประเทศลาว และได้อพยพขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมา
ครับ โอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้ที่สนใจในอยากศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าไทข่าบ้านโศกแมวตำบลอุ่มเหมาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับก็ขอเชิญนะครับได้มาชมแล้วก็มามาเยี่ยมนะครับสถานที่แห่งแรกนะครับก็คือวัดนะครับซึ่งแต่เฮาก็มีความเคารพนับถือวัดหรือว่าพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งโดยจิตวิญญาณนะครับโดยที่เขามีศาลาการประเรียนหลังเก่านะครับซึ่งอายุก็ร่วมร้อยกว่าปีแล้วนะครับซึ่งก็ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับไม้แต่ละชิ้นแต่ละต้นนี่เป็นไม้โบราณนะครับมีความใหญ่นะครับแล้วก็ความเก่านะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีห้วยชะโนดนะครับซึ่งทาง รัฐบาลนะครับได้ มาสร้างฝายน้ำล้นไว้สำหรับเก็บกักน้ำเพื่อทำการเกษตรและก็เพาะพันธุ์ปลา ไว้ตามธรรมชาตินะครับก็เป็นแหล่งที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับได้กับ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งนะครับ ขอเชิญชวนมาท่องเที่ยวตามฤดูกาลนะครับนั่นคือหลังจากพี่น้องชนเผ่าไทข่าเฮาเก็บเกี่ยวข้าว ในนาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิมีการ ปลูกปลูกพืชพันธุ์ต่างๆซึ่งได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบริษัทเอกชนหลายบริษัท นะครับให้มาปลูก บ่ว่าสิเป็นทั้งดอกไม้หรือว่าพืช ชนิดต่างๆนะครับมีดอกไม้ดาวกระจายมีดอกไม้ดาวเรือง มีดอกซันเวียมีหลายหลากหลายนะครับหลากหลายมีทานตะวันนะครับช่วงระยะเวลาเดือนประมาณประมาณเดือนธันวานะครับธันวามกรากุมภานะครับช่วงนี้ ดอกไม้ต่างๆนะครับที่กระผมได้กราบเรียนนะครับกกสิบานสะพรั่งนะครับเต็มเต็มท้องทุ่ง ของบ้านโสกแมวเฮานะครับแต่ก็นอกเหนือจากนั้นนะครับแต่เฮายังได้ สืบทอดประเพณี ฮีตนะครับซึ่งแต่บ้านเฮาว่าว่าฮีตฮีตสิบสองนะครับซึ่งแต่เฮาได้ทำบุญนะครับกัน ทุกเดือนนะครับทุกเดือนจากเดือนหนึ่งฮอดเดือนสิบสองบ่ได้ขาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีบุญเดือนเก้า ครับเดือนเก้าห่อข้าวประดับดินครับ ซึ่งแถวบ้านเฮาส่วนส่วนใหญ่แล้วนะครับเบิดผู้คนที่สิถือว่าเป็นเป็นบุญที่สำคัญนะครับเป็นบุญที่สำคัญแล้วก็สิสิพากันมาวัด เฮือนหามาหาเฮือนสิบมาสิบหมายก็ว่า แต่ละเฮือนนะครับต้องมาทำบุญตักบาตรในเมื่อนั้นครบนะครับคือคือเฮาได้ได้ยึดถือในประเพณีในพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นนะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจโดยจิตวิญญาณนะครับก็คือ พิธีเลี้ยงปูตานะครับพิธีเลี้ยงปูตาปูตานี่คือรักบ้านนะครับที่ปู่ย่าตายายเคยนับถือมานะครับในการเลี้ยงปูตานั่นมีอยู่ปีละสองเทื่อครับมีอยู่ปีละสองเทื่อคือเดือนสามกับเดือนหกครับเดือนสามก็หมายความว่าเลี้ยงขอบคุณที่ ปูตาได้ ได้ให้ฟ้าให้ฝนได้ให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ส่วนเดือนหกนะครับเลี้ยงเพื่อขอฟ้าขอฝนนะครับแล้วก็เลี้ยงขอให้ อย่างทางปูตานะครับได้ซอยนะครับขจัดปัดเป่า บ่ว่าสิเป็นทาง ด้านสุขภาพร่างกายบ่ว่าสิเป็นทางด้าน บ่ให้เพี้ยให้แมลงลงมากินพืชพันธุ์ธัญญาหารจังซี่ครับคืออันนี้คือความเชื่อครับกะกะส่วนส่วน ส่วนประเพณีนะครับก็ตามที่ผมได้กราบเรียนนะครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรตินะครับที่สนใจอยากมาศึกษาและก็มาเยี่ยมชมนะครับกิจการต่างๆของพี่น้องชนเผ่าไทข่าก็ขอกราบเรียนเชิญครับ